กราบสวัสดีครับผมมื้อนี้มาลองเบิ่งเห็ดนะครับผม เห็ดอยู่อั่นเพราะว่าเห็ดขมเนาะ มันสิเกิดอยู่นำป่ายูคานะครับผมเห็นแล้วครับผม เห็นแล้ว นี่ นี่ นี่ครับเห็ดขม อืม อืม ไปอีกแล้วครับ ดอกใหญ่เลย โอ้ ติดกัน อืม ครับ บ่สังเกตดีๆบ่เห็นเดะนี่ นี่ อืม อืม นี่ครับ โอ้ นี่ มันบานคักแล้วครับ บานหลายก็บ่เอา โอ้ คุณครับ อืม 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 เขี่ยซื่อก็ได้ นี่ครับ พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดระโงกครับผม เห็ดระโงก อันนี้เห็ดดินครับ นี่เห็ดดิน เห็ดดินเห็ดหยังวะ มึง อืม เห็ดระโงกก็มีครับ เห็ดระโงกครับ เห็ดระโงก นี่ เห็ดระโงกครับ นี่ เออ มันก็เกินแล้วนะ เห็ดระโงกพี่น้องเอ๋ย โทรศัพท์ก็เหี่ย เห็ดระโงก นี่ อย่า ได้เห็ดระโงกครับ หนึ่ง สิอยู่เป็นหมู่เด้ครับ มาเคียงกัน เห็ดละงากละโงก เห็ดละงากกินบ่ได้แต่ว่ากินได้แต่เห็ดระโงก จอดรถว่าหนึ่งกัน เห็นเลย เห็ดนี่แล้วครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเห็ดหยังครับ นี่ นี่ ตายเบียร์แล้วครับ มาพอเห็ดระโงกมึงดู แมงกินมันครับ โอ้ เสียดายครับ ดู แมงจอครับเอาขาก็เอา อืม นี่จะเป็นไข่มันครับ เอา เห็นแล้วแล้ว โอ้ แต่จะเห็ดไข่ครับ นี่ เห็ดไข่ ดอกน้อยๆครับ ดอกไม่ใหญ่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่รู้ครับ มันมีอยู่ดอกหนึ่ง นั่นแน่มันเกิดอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้อง เห็ดใครอ่ะ เห็ดใคร ใครใคร พี่น้องแมวเอ้ยเห็ดยังไงนี่ เห็ดตายเบี้ยเท่านี่ ขึ้นหลายครับงาม พูด เห็ดหูหนูบ่ยังไง นะครับขี่มาหอดโพ้นพอดี พี่น้องว่าเห็ดยังไง ตายเบี้ยป่ะ เช่นยังวะ มึงครับ มึงพูดหรอ เต็มอยู่ครับ ขี่รถมาครับ เห็นแวบๆเห็นแวบๆมันก็คือเห็ดขมครับ โอ้ย เห็ดขลมเห็ดขลมเห็ดขลม เห็ดขมดอกหนึ่งครับ ครับ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ นี่ นี่นะครับ เห็ดขลม ไม่รู้กันว่าเห็ดยังครับ นี่ เห็ดตะปูครับ เห็ด ตะปู นี่ สว่างเป็นเล็กน้อยนะครับผม เห็นอยู่น้ำขังทางไว้ครับกลับมาเตะเลย เห็ดยังไง ตาเบี้ยบ่วะ ตาเบี้ย เตะอีกครับ เตะไป ก่อนกลับครับ มาพ้อเห็ด คือเก่าหั่นล่ะครับ เห็ดขม โอ้ ดอกบักใหญ่ครับ นั่น ปึ๊บ อืม เราจะมาสรุปเห็ดนะครับผม เพิ่นว่ามันบ่แม่นเห็ดระโงกเนาะ ตัวนี้ สิเป็นเห็ดขี้กระเดียนพะนะ แต่ก็กินได้นะครับผม สไตล์แบบเห็ดระโงกเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนาแลนะครับผม นี่ เห็ดนาแล อันดอกน้อยๆที่ผมเห็นนะครับ ที่ว่าเห็ดไข่นะครับผม มันก็บ่แม่นอีกครับ ที่เป็นเห็ดดินครับ นี่ ที่เหลือก็เห็ดนาแลเห็ดขมครับ นี่แหละครับผม ที่ได้ ไป ไปกันต่อครับ กลับบ้าน